นะครับแล้วก็ข้อสั่งการของท่านผบตรนะครับในส่วนเรื่องคดีของ ทุนสีเทานะครับเรื่องตู้ห่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้สำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับนะซึ่งท่านผบตรท่านจะลงมาดูเองนะมาควบคุมโดยใกล้ชิดนะครับนะ รวมทั้งผมเองแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะก็ยังขับเคลื่อนนะช่วยท่านผบทำงาน อย่างต่อเนื่องแต่ว่าท่านผบตรเนี่ยท่านต้องการทราบข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับเกี่ยวเรื่อง ประเด็นทุกประเด็นนะครับในเรื่องของการสืบสวนเพื่อท่านผบจะได้ นัดประชุมสั่งการในวันศุกร์นี้นะครับนะวันศุกร์เวลากี่โมงเนี่ยท่านผบท่านจะกำหนดเวลาอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็ เป็นเรื่องความก้าวหน้าทั้งหมดนะครับในของการสืบสวนคดีเพราะว่าวันนี้สำนวนบางสำนวนเนี่ยก็ใกล้ที่จะรวบรวมพนักงานรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะสรุปสำนวนเนี่ยส่งให้อัยการได้แล้วนะครับ
ทำไมที่ผ่านมาเนี่ยผบก็กำกับดูแลแล้วทำไมจะต้องมาชี้แจงในเป็นทางการอย่างนี้มันมันมีอะไรมากกว่าการที่ท่านรองมาต้องมาชี้แจงในวันนี้นะท่าน
อ๋อครับก็ไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นนะครับเนื่องจากพอดีทางคุณชูวิทย์เนี่ยท่านมีประเด็นถึงผบตรนะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบท่านก็ต้อง รู้ข้อมูลทั้งหมดโดยละเอียดนะครับนะเมื่อก่อนท่านมอบผมกำกับนะครับนะผมก็รายงานท่านอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโดยละเอียดนะมาให้ท่านเพื่อจะให้ท่านเนี่ยได้สั่งการเพิ่มเติมได้นะครับนะเพราะฉะนั้น คดีนี้วันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับยังเดินหน้าไปปกตินะครับแล้วก็เป็นไปตามกรอบเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ การดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินอะไรต่างๆนะครับนะส่วนนี้นะเราทำอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่า ประเด็นที่ที่พี่ชูวิทย์พูดมาทั้งหมดนะครับนะ ก็ผมเนี่ยรับไว้ทั้งหมดนะครับท่านผบตรก็รับไว้ทั้งหมดนะครับนะแล้วเราก็มาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินคดีอาญาฟอกเงินนะซึ่งวันนี้ การที่จะดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงินนะเราจะต้องรอเส้นเงินนะครับนะรวบรวมเส้นเงินทั้งหมดนะครับรวมถึง บัญชีธนาคารนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพราะต้องให้ธนาคารเขารับรองมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเร่งรัดอยู่แล้วนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะไปทำเลยทันทีนั้นนั้นไม่ได้
แล้วการที่คุณชูวิทย์เขา
นะครับ
ด้วยความเคารพเขาไม่มั่นใจท่านรองแล้วถ้าผบลงมาเนี่ยจะทำให้คุณชูวิทย์มั่นใจแล้วมันจะต้องทำเพื่อคุณชูวิทย์คนเดียวเหรือคดีดังกล่าว
อ่าไม่ไม่ไม่ครับคือคืออย่างนี้ เอ่อความจริงแล้วเราอย่าไปตำหนินะครับนะเอ่อต้องต้องเรียนนึงว่าเราต้องรับทุกความเห็นนะครับคือวันนี้เราเราจะไม่ขัดแย้งกับใครนะครับเรามีที่อย่างเดียวคือเอ่อผมเอ่อทั้งผมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะทั้งท่านผบตรเอ่อวันนี้เอ่อคุณชูวิทย์จะเอาข้อมูลอะไรมาให้นะครับนะหรือว่าเอ่อจะระแวงผมนะครับอะไรต่างๆนะครับเอ่อหรือว่าจะให้ท่านผบตรลงมานะครับวันนี้เราก็ยังต้องต้องเร่งรัดสำนวนการสอบสวนและสำนวนสืบสวนซึ่งวันนี้ยังมีอีก อีกเยอะพอสมควรนะครับในเรื่องของเอ่อของการเอาเข้าสำนวนสอบสวนนะครับ
ผ่านมาเนี่ยท่านท่านรองได้มีการหารือกับท่านนหนึ่งบ้างไหมท่าน
ก็คุยกันตลอดครับนะคุยตลอดครับเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมก็เพิ่งไปไปที่บชนมานะครับนะแต่ว่าวันนี้คือการไปเนี่ยเนื่องจากเรามีวอลลุ่มอยู่ที่บชนนะครับห้องปารุษนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมเข้าออกตลอดนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า ผมผมไม่ได้แจ้งนะเพราะถ้าแจ้งก็ต้องมาตั้งแถวตั้งอะไรอีกนะครับบางทีผมก็ไปไปเวทบ้างอะไรบ้างนะฮะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ จับยามซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์มาเป็นเจ้าของผับจินหลิงเนี่ยข้อเท็จจริงมันมีตามที่คุณชูวิทย์ระบุไหม
เอ่อเป็นจริงครับนะในส่วนคืออย่างนี้ผมเรียนนิดนึงว่าในส่วนของจิ้นหลิงเนี่ยนะครับ ต้องพูดนิดนึงว่าเป็นเรื่องที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเข้าไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรก นะครับนะแล้วก็ วันนี้นะคนที่จับมาเนี่ยก็คือนายธนบดีนะครับ ธนบดีเนี่ยวันนี้ก็เป็นพนักงานรปภนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นผู้ดูแลสถานบริการนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามข้อมูลนะครับ
แล้วทำไมถึงได้ไปจับกรณีอะไรฮะที่รอพอคนนี้มาเกี่ยวข้องกับผับจิ้นหลิงเป็นเป็นเจ้าของ
คือ อันอันนี้อันนี้ผมต้องเรียนก่อนว่าอันนี้อันนี้รายรายละเอียดตรงนี้ต้องต้องขอกรุณาถามถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าผมตอบไปเดี๋ยวจะไม่ตรงเพราะว่าอย่างนี้คือ คือเอ่อเรื่องนี้มันมีการเกี่ยวพันกันทั้งท็อปวันถูกไหมครับแล้วจิ้นหลิงนะแต่ เริ่มแรกเนี่ยผมเนี่ยเข้าที่ท็อปวัน พอผมจับท็อปวันเสร็จแล้วก็มาเกิดประเด็นจิ้นหลิงแต่มาที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นเข้าไปนะฮะ เอ่อเสร็จแล้วต่อมาก็จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งพนักงานสอบสวนสืบสวนนะฮะโดยมี มีผมกำกับ นะครับนะเพราะฉะนั้น ในวันแรกเนี่ยการรวบรวมพยานหลักฐานณที่เกิดเหตุที่จิ้นหลิงเนี่ยเป็นหน้าที่ของนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมอยากให้ถามนหนึ่งนะครับว่า เป็นประเด็น ทำไมถึงไปแจ้งข้อหาที่กาด ที่ยามนะทำไมถึงไม่แจ้งอันนี้ต้องถามนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ในในส่วนสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยวันนี้ เรามีสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยที่ออกเลขสำนวนนะครับอยู่ประมาณ สามคดีสี่คดีนะฮะซึ่งวันนี้บางคดีนะครับ เราสรุปสำนวนการสอบสวนแล้วนะเตรียมที่จะส่งให้พนักงานอัยการแล้วตามระยะเวลาที่ผมได้บอกไว้ว่าสามอาทิตย์นะครับนะแต่สำนวนที่เรายังส่งไม่ได้นะเราอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานฐานเพื่อจะไล่เส้นเงิน ไปมากกว่านั้นนะผมคงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะครับนะ ทีนี้สำนวนการสอบสวน หนึ่งสำนวนหรือสองสำนวนนะครับนะน่าจะ สรุป สำนวนการสอบสวนส่งพนักงานอัยการได้แล้วนะครับนะอ่านะครับแต่เดี๋ยวก็ให้ผู้สอบสวนเขาได้ดูรอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ในส่วนภาพรวมเนี่ย
เบื้องต้นจะมีการตั้งข้อหาฟอกเงินจริงๆไหมคะท่านเพราะว่า
ต้องต้องตั้งต้องตั้งต้องตั้ง
เพราะอัยการเขากังวลว่าถ้าไม่ตั้งเนี่ยสำนวนมันอาจจะ
มันจะหลุดอ่าใช่ยังไงข้อหาฟอกเงินต้องตั้งนะแต่ถามว่า เรื่องข้อหาฟอกเงินเนี่ยต้องตั้งอยู่แล้วนะครับนะท่านผบตรก็กำชับมานะฮะถามว่าทำไมวันนี้เราถึงยังยังตั้งไม่เร็วนะก็ต้องกลับเรียนว่า ในการตั้งข้อหาความผิดฐานอาญาฟอกเงินเราต้องรอเอ่อหลักฐานคือคืออย่างนี้ผมผมเรียนว่าการสืบสวนเนี่ยเราเราสืบสวนเราเรารู้แล้วว่าอันนี้มันผิดจริงแต่พอจะเอาเข้าสำนวนเพื่อจะส่งศาลเนี่ยเราต้องให้เขามีการรับรองเอกสารเช่นบัญชีธนาคารนะครับเส้นทางการเงินต่างๆรับรองจากปปงบ้างอันนี้อันนี้เป็นต้นนะครับ
รวมทั้งคดีนอกราชด้วยนะฮะตรงคุณชูวิทย์ก็มีการเรียกร้องว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
เราเราจะดำเนินการไง
คือ ผมเรียนว่าคดีความผิดฐาน คดีความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่เป็นประเด็นที่น่ากังวลนะฮะแล้วต้องขอบคุณพี่ชูวิทย์คืออย่างนี้ คดีความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับนะวันนี้ คดีเดินทางมาตรงนี้ ยังไม่มีการโอนเงินออกไปต่างประเทศ นะฮะถ้าเมื่อไหร่เราพบเส้นเงินที่มีการโอนเงินเข้าออกต่างประเทศอย่างเงี้ย เป็นเขาเรียกว่าความผิดนอกราชอาณาจักรนะแต่ว่าวันนี้เรากำลังไล่เส้นเงินอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับพบว่ามีการโอนเงินมีการรับเงินเข้ามาจากต่างประเทศนะครับหรือว่ามีการเอายาติดมาจากต่างประเทศแต่วันนี้ผมต้องเรียนว่ายาเสพติดเนี่ยนะครับ ตัวเจ้าของเองซึ่งเราเป็นคนสิงคโปร์ควบคุมอยู่ที่ตมนะครับเขาก็ให้การอยู่แล้วว่ายาเสพติดเนี่ยเขาทำใน ประเทศไทยเลยก็คือผสมกันมั่วหมด คือคือคำว่า Happy Water เนี่ยตั้งเอง นะแล้วเอาเอาเคเฮโรอีนอะไรผสมกันมั่วหมดเอ่อเพราะนั้นก็เป็นเหตุให้ผู้หญิงจีนตายนะครับนะมันอยู่ที่ว่าใครกินแล้วก็ เสพมากเสพน้อยเสพมากก็ตายเลยนะครับมันเป็นยาติดที่ผสมเองอะนะครับนะ
แต่มุมมองของคุณชูวิทย์ระบุว่าเป็นคนจีนมีการนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็มีการวางแผนโดยเฉพาะเขามีหลักฐานในการวางแผน
อ่าคือ คือคือคือครับคือคืออย่างนี้คือวันนี้ยาเนี่ยเรายังไม่พบว่ามีการนำเข้าจากต่างประเทศเราพบว่ามีการผลิตใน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 ประเทศไทยเนี่ยแหละทำเองเลยทำแบบง่ายๆนะครับนะแต่ว่า ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับคือ ถามว่าเรื่องคดีความผิดฐานนอกราชอาณาจักรกับ ในส่วนที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นตำรวจนะครับ ผมต้องเรียนนิดนึงว่า ก็มีความเหมือนกันก็ไม่ต่างอะไรนะเพียงแต่ว่าคดีความผิดฐานนอกราชเนี่ยนะครับก็ต้องเสนอเพื่อจะให้อัยการอนุมัตินะให้ให้ใครเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนบางครั้งท่านอัยการสูงสุดก็จะมอบอัยการมาบางครั้งท่านอัยการสูงสุดก็จะมอบตำรวจเลยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ
คุณชูวิทย์จะมีการนำหลักฐานเด็ดมาแถลงในวันพุธที่จะถึงเนี่ยพุธพุธพฤหัสเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานต่างประเทศแล้วมีโยงใยมาอย่างเครือเครือข่ายทุนจีนตรงนี้มันเป็นหลักฐานได้ไหมท่าน
ก็อย่างนี้ถ้าพี่ชูวิทย์มีหลักฐานเนี่ย ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ยิ่ง ยิ่งพี่ชูวิทย์มีหลักฐานเท่าไหร่เนี่ยนะเมื่อเราเอาหลักฐานเข้ามาเนี่ยถ้าเป็น หลักฐานที่เราทำงานได้เราเอามาทำงานเลย นะครับหลายๆประเด็นที่พี่ชูวิทย์พูดเนี่ยนะก็ก็ตรงโดยส่วนใหญ่ นะครับนะก็ตรงโดยส่วนใหญ่นะครับมัน
ด้วยความเคารพกรณีถ้ามีการตีความว่าเอาเอายานอกประเทศมาเป็นคดีนอกราชไม่งั้นทุกคดียาเสพติดที่มีการนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมันไม่ได้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเป็นนอกราชหมดสิ
ครับ ฮะก็ทีนี้เดี๋ยวมันต้องดูเรื่องโอนเงินด้วยเรื่องเส้นทางการเงินด้วยมันต้องดูประกอบกันหลายส่วนนะครับนะคืออย่างนี้เอ่ออันนี้ผมต้องเรียนว่าเอ่อเราต้องดูทั้งเรื่องโอนเงินด้วยนะครับนะทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าส่วนนี้ต้องต้องต้องใจเย็นนะครับวันนี้ถ้าเป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักรเราทำอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำนะครับนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยเอ่อวันนี้การสืบสวนสอบสวนเราเดินคู่กัน นะครับนะเพราะฉะนั้นผมเอ่อกำกับดูแลเนี่ยเอ่อยังไงเรื่องนี้ก็ต้องทำอย่างรวดเร็วและรอบคอบนะครับนะและเป็นไปตามกรอบเวลา
ไม่น้อยใจคุณ